ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดี จากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้
คู่ยูริสุดปังที่การันตีด้วยรางวัลขวัญใจมหาชนบนเวที ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด 2023 มาแล้ว สาวฟรีนและเบ็คกี้ ซึ่งปีนี้ทั้งคู่ก็ยังถูกโหวตให้เข้าชิงคู่จิ้นแห่งปี โดยที่สาวฟรีนก็ยังมีลุ้นรางวัลขวัญใจมหาชน โดยทั้งสองสาวเปิดใจว่าเกินคาดที่ปีนี้ยังเป็นอีกปีที่ดีของพวกตน เรียกว่าแค่มีชื่อเข้าชิงบนเวทีอันทรงเกียรติก็ปลาบปลื้มที่สุดแล้วล่ะค่ะ
เกรงใจมาก เอาดีๆ
ใช
คือเหมือนปีที่แล้วอ่ะมันก็เป็น
่
the best year ของเราแล้วเรารู้สึกว่ามันดีที่สุดสำหรับเราแล้วใช
ใช่ๆไม่คิดว่าปีนี้จะแบบ
่
ได้อีกมา
ได้อีก
ใช่แล้วพอ่ปีนี้พอเห็นว่าแบบมีชื่อของพวกเราอีกก็แบบ
อีกใช อ๋อใช
ตื่นเต้นแล้วก็ดี่ใจเหมือนเดิมค่ะลุ้นๆด้วยกันดีกว่า
เออ
อาใช่
แบบลุ้นๆไปด้วย
เออ
แม้ว่าใครจะได้ก็คือทุกคนเก่งมากๆ
กันใช่ก็ดีใจด้วยใช่ค่ะ
เออ
ใช่
ดีใจที่แบบแฟนๆยังอยู่ด้วยกันแบบอบอุ่นน่ารักเหมือนเดิมใช่ค่ะ
ใช่ ก็รอลุ้นด้วยกันนะคะว่าจะเป็นยังไงก็ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
ใช่พอทุกคนแบบที่อยู่ตรงนั้นคือมีความสามารถแล้วก็แบบ
เออ
ใช่ทุกคนเก่งมากจริง
เก่งมากจริงๆอ่ะ
เออ
แล้วเราเป็นหนึ่งในนั้นก็แค่นั้นก็ตกใจละ
เราเป็นแบบว่าเซลล์เล็กตัวน้อย
ๆใช
ใช่ตัว่ลูก12มิถุนาใช่ไหมคะก็เดี๋ยวมาร่วมลุ้นไปด้วยกันว่าใครจะเป็นแบบ
จะเป็นไง
ใช่จะเป็นยังไงก็ถ้าใครได้รับรางวัลก็ยินดีด้วยเสมอเลยค่ะใช่
ใช่ค่ะ Congratulations นะคะ
ค่ะ
นะ
ส่องให้ฟ้าเรืองรองแพรวพรายในคืนไร้จันทร์